วันนี้ผมอยู่กับน้องก๊อฟเพราะตอนนี้ความโดดเด่นของน้องเขาคือเล่นเกมระดับเทพเลยใช้ปากคาบ
อ่ะ
อ่ะตอนนี้คือเท่าที่ดูเนี่ยตรงนี้คือเกิดจากอะไรรอยไหม้และตรงนี้คือคุณหมอต้องตัด
ครับ ต้องตัด
นะครับด้านหลังเป็นไงบ้างลูก
ด้านหลังไม่เป็นไรครับจะเป็นแผลลอกลอกมาแปะครับ
เล่นครั้งแรกเห็นบอกว่าโดนบูลลี่ด้วยเหรอหรือว่ายังไงระหว่างที่ออนอยู่นะครับก็คือผมให้เวลาเจ็ดวันถ้าภายในเจ็ดวันนี้น้องยังไม่มีคลิปมาขอโทษหรือติดต่อน้องก๊อฟหรือติดต่อณรันเอ่อโกบอยขออนุญาตปรึกษากับทนายเนาะ ดูหนังครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไม่เคยไม่เคยเข้าโรงครับ
ไม่เคยเข้าโรงหนังคุณยังไม่เคยเข้าโรงหนังเลยเหรอ สวัสดีครับ เอฟ ซี โกบอยครับทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการเลี้ยงชีพครับวันนี้ผมอยู่กับสุภาพบุรุษนะฮะ
ครับผม
น้องก๊อฟเพราะตอนนี้ความโดดเด่นของน้องเขาคือเล่นเกมระดับเทพเลยเทพยังไงคือปกติคนเราใช้เวลาเราเล่นเกมอ่ะเราก็มีสองมือแต่ของก๊อฟนี่สิโทษทีนะ
ครับผม
คือไม่มีแขนสองข้างแล้ววิธีเล่นของเขาเนี่ยเขาใช้เมาส์ใช้ปาก
ใช่ปะ
ไม่ใช่เมาส์นะใช้ปากคาบแล้วก็จิ้มผ่านเมาส์ใช่ปะมันเป็นอะไรไอ้ตัวที่เรา
ครับ ครับ ใช่ ปากกาปากกาเนี่ยใช่
เป็นปากกาเนี่ยนะโทษทีน้องไอ้นี่คือไอ้นี่เลยเหรอ
ใช่
ไอ้ปากกาตัวนี้เลยไอ้นี่คือรอยที่หนูคาบเหรอ
ใช่ครับ อันนี้มันหล่นครับแล้วมันหล่นแล้วมันงอแต่คาบข้างหลัง
อ๋อนึกว่าหนูแบบเก่งแล้วหนูคาบกัดพังอะไรประมาณนี้ไม่ใช่
<laughs> เปล่าครับคาบข้างหลัง
เหรอก๊อฟโอ้โหก่อนจะเรามาคุยกันเนี่ยโกบอยอยากรู้เรื่องประวัติคุณจังเลยว่ะอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของของที่ก๊อฟ
ครับ เป็นแบบนี้
เออที่หนูเป็นแบบนี้วันนี้หนูบอกกับกล้องนิดนึงหนูยินดีเอาเรื่องราวของหนูเนี่ยบอกกับสื่อสาธารณะยินดีเอาเรื่องราวหนูเนี่ยมาเผยแพร่
ครับผม ครับ ยินดีครับยินดี
เอายินดีใช่ไหม
ครับ
ก๊อฟเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับตอนหนูเกิดมานี่ก็คือมีแขนขาครบหมดทุกอย่าง
ครับมีครบเหมือนคนปกติครับผมแล้วมีช่วงผมอยู่มหนึ่งตอนนั้นช่วงสอบปีท้ายช่วงสอบก่อนขึ้นมสอง
ครับ ครับ อืม
ครับผมแล้วก็ผมไปสอบสอบเสร็จแล้วผมกลับมาหยุดวันหนึ่งเป็นวันสอบของมปลายเลยหยุดมต้น
อืม
แล้วผมกลับมาบ้านผมมาช่วยยายขายของครับผม
อืม
ช่วยยายขายของที่วัดไผ่แล้วก็ไปเจอเพื่อนในห้องเรียนห้องเดียวกันครับผมเพื่อนก็ไปขายของกับแม่เขาเพราะว่าร้านใกล้กันร้านติดกันผมก็คุยกันตอนเย็นว่าจะกลับมาตกปลาไปตกปลาด้วยกันแล้วคราวนี้ผมกลับมาบ้านพายายกลับมาบ้านแล้วก็ถือเบ็ดไปอันหนึ่งแล้วขอตากับยายแล้วก็นาครับผมออกไปตกปลาข้างนอกผมก็เลยเดินเลาะคันนาไปครับแล้วก็มีเสาไฟแรงสูงอยู่ต้นหนึ่งแล้วคราวนี้มันพังมาสี่ปีพังมาสี่ปีแล้วผมก็ไม่คิดว่ายังมีไฟอยู่ครับเพราะว่าสายไฟเสาไฟมันหักแล้วมันตกท้องช้าง
ครับ อืม
แล้วมันตกมาอยู่ประมาณหน้าอกหรือหัวผมผมอันนี้ผมจำไม่ได้ครับ
อืม
แล้วคือผมต้องมุดไปฝั่งหนึ่งเพื่อไปทางบ้านเพื่อนแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามุดหรือไปโดนยังไงครับอยู่ๆมันก็ระเบิดแล้วก็ไม่ได้สติเลยครับ
ตอนที่หนูไปแล้วหนูไปเหยียบมันเหรอหรือว่ายังไง
คือมันอยู่ระหว่างหน้าอกครับผมคือถ้าเหยียบเหยียบไม่ได้แต่ผมไม่รู้ว่ามุดไปหรือว่าโดนผมหรือโดนหัว
รอดไปสุดไหมหรือว่าไม่สุดหรือว่าอะไรยังไง
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นช่วงตอนเย็นหรือเหมือนมองไม่เห็น
ทำไมคุณตาพูดได้เลย
อยู่ตรงนั้นเลยครับ
คือคือหมายถึงว่า
ตูมอยู่
ไม่หมายหมายถึงว่าน้องรอดแล้วแบบ
ระเบิดมันมันดูดพี่
ครับ
หัวไปโดนหรืออะไรยังไง
มันดูดก่อนครับ
ไม่ไม่ไม่โดนเลยครับมันแรงสูงนะครับ
มันดูดมันดูดครับ มันดูดเข้าไประเบิดเลย
อ๋อ
อ๋อ
แปลว่าสายไฟแรงสูงนี่คือคุณไม่ต้องไปสัมผัสมัน
แรงสูง สองหมื่น
ใช่ครับ
แค่โอ้โห
สองหมื่นสอง
สองหมื่นโวลต์
โทษ
กี่โวลต์ล่ะ
สองหมื่นสองพัน
แรงสูงเลยครับ
สองหมื่นสองพัน
โทษนะหน้าตายนะ
ใช่ ผมก็ว่าตายเสียยอมรับสภาพเลยเห็นใหม่ๆ
แต่ของหนูเนี่ยข้างในเป็นอะไรบ้างปะ
ไม่เป็นเลยคือมันมาระเบิดช่วงปลายหมดเลยครับ
ไม่เป็น
แล้ววันนั้นคุณตาเจอไหมคุณตาอยู่อยู่กับหลานอะ
ก็อยู่ครับ
ไปไปเห็นเลยแล้ว
ครับ
สายไฟมันมีไฟอยู่อะแล้วได้แจ้งทางการบอกว่าให้ตัดไฟก่อนอะไรยังไง
โอ้ย เขา ไม่ได้แจ้ง
เออ
คนที่เขาไปลึงช่วยก่อนเนี่ยเขาค่อยๆบอดเข้าไปลึงออกมา
เหมือน นอน
โอ้ย
นี่ตรงที่เขา ล้มลงไปนั่นนะเป็นรูปคนเลย
เสื้อผ้าหนูละลายหมดเลย
ย่านี่ตายจะเป็นเป็นรูปคนเลย
โอ้ย
ยาสดนะครับ
รูปตอนน้องเป็น
โอเคขอดูหน่อยครับ
ไม่ไม่รับปาก
ได้นะคะพอดียายเอา
โอเคเดี๋ยวมันมีการอินเสิร์ตได้เนาะ
รับไม่รับปาก
อุ้ยหนูยังเด็กอยู่เลยหน้าแบบหน้าเด็กมากลูก
ใช่
ก็
อายุสิบสามครับ
อายุอายุอายุสิบสามเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานขึ้นขึ้นรูปให้ดีกว่านะครับและนี่คืออะไรอ่ะเหตุเกิดเหรอไอ้นี่คือสายไฟ
สิบสาม
ใช่ครับ
ใช้ไฟครับ
นั่นแหละ
พาดกันแบบนี้เลยนะ
มันต่ำลงมางั้นเนี่ยก็มันล้มไป
ใช่
ไม่มีฉนวนไม่มี
ต้นหนึ่งอะ
โอ้โห
ฉนวน
แขนก็ยังมีแต่ว่าอย่างที่โกบอยบอกมันคงสุกอะ
สุกครับ
ใช่ครับ
แล้วอันนั้นคือพอเขาปรึกษาว่าจะต้องตัดแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้เจ้าก๊อฟมันมันฟื้นมันฟื้นตอนไหน
ครับ
ไม่รู้เรื่องครับ
ช่วงตัดข้างขวาตัดข้างขวาแม่เขามาบอก
อ่ามารู้อีกแขนนึงอะครับ
ข้างขวาแต่ข้างซ้ายออกไปแล้วใช่
ซ้ายขวาข้างนี้ข้างข้างแล้วข้างนี้
ใช่ ข้างซ้ายออกไปก่อนแล้วแต่ไม่รู้
ตัดตัดเราไปแล้ว
เออ
ใช่
แต่นี้หมอบอกว่าการรักษามัน
ไม่ได้แล้ว
มันมันไม่ได้
ไม่ใช่ยืมไม่ได้มัน
เอาไว้ไม่ได้
นะครับ
ติดเชื้อครับ
ขออนุญาตนะขอทีมงานก๊อฟโกบอยขออนุญาตหนูถอดเสื้อได้ไหมลูก
ได้ครับได้
โทษนะถอดนี้เลยนะ
ครับดึงดึงเลยครับ
ถอดเบาๆ
ก็ประสบจบสามก็จะส่งไปเรียนกีฬาแล้วจะเล่นบอล
โอเค อ่ะ รอยสักนี่มันมันตั้งแต่สิบสามหรือเพิ่งมาสัก
เพิ่งสักเพิ่งสัก
เออพอเห็นเพิ่งสักเนี่ยนี่เป็นรูปอะไรลูก
ปลาขาวกลายเป็นปลากัดเลยเขาเห็นเขาสักกัน
ทำไมชอบปะครับ เหรอ
ใช่มันสวย
อ่ะตอนนี้คือเท่าที่ดูเนี่ยตรงนี้คือเกิดจากอะไรรอยไหม้และตรงนี้คือคุณหมอต้องตัด
เขา ต้องตัด
นะครับด้านหลังเป็นไงบ้างลูก
ด้านหลังไม่เป็นไรครับจะเป็นแผลลอกลอกมาแปะตรงแผลเป็น
อ๋อก็คือสองข้างเลยต้องตัดตัดตรงข้อคือต้องเอาช่วงข้อข้อเนี่ยออกเลยหัวนี่คือเกิด
ใช่ครับ แผลตรง
นี่
จากอะไรลูก
กลาง
นั่นแหละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่นั่นแหละแผลนั่นแหละ
นั่นแหละครับมันระเบิดหรอ
ที่มัน
โอ้ระเบิดระเบิดข้างหัวเลยเหรอ
ผ่าน
กลางหัว
อะไรที่คิดว่าเออผมอยากจะเล่นเกมแล้วอ่ะนี่เห็นบอกว่าฉากหลังใช้เป็น green screen เออเอาแบบทำเป็นเรื่องเป็นราวทำไมถึงอยากเข้ามาเป็นนัก cast เกม
คือตอนแรกผมก็เล่นกับเพื่อนปกติครับผมเล่นไปเล่นมาน้าน้าก็ชวนน้ามาเล่นครับแล้วน้าก็น้าโหลดผิดน้าไปโหลด พับจี น้าโหลดผิดครับน้าโหลด พับจี
เออ
อันนี้น้าเขาก็เล่น พับจี แล้วผมก็เล่นเกมหนึ่งอยู่
เออ
แล้วคราวนี้น้าเขาก็ชอบมาแย่แย่โอ้เล่นได้แค่นี้อย่าเล่นเลยอะไรประมาณนี้เขาชอบแย่
เออ
อ่าผมก็เลยย้ายมาเล่น พับจี เล่นกันนะ
อ่า
แล้วพอเล่นไปเล่นมารู้สึกว่าน้าเขารู้สึกว่าเราผมเก่งกว่าน้ารู้สึกเล่นได้เล่นได้ไงเขาน้าเพิ่งรู้
เดี๋ยวนะ คุณเล่นเก่งกว่านายเหรอ
น้าก็เหมือนน้าแบบน้าเพิ่งรู้เลยเล่นได้เหมือนคนปกติเลยอะไรประมาณนี้น้าก็เลยแบบชวนแบบมา stream ไหมเองได้เป็นแบบกำลังใจให้คนอื่นด้วยคนอื่นก็แบบจะได้มีแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างน้าเลยชอบ
เล่นครั้งแรกเห็นบอกว่าโดนบูลลี่ด้วยเหรอหรือว่ายังไง
ช่วงแรกก็มีครับผมช่วงแรกก็มีเยอะครับผมก็แต่ช่วงคอมเมนต์ที่มาบูลลี่ช่วงแรกนะจะเป็นคนอ่านแล้วก็มาหลังๆก็ก็มีเรื่อยๆครับผมแต่นานๆมีทีแต่
มี ครับ
ก็มีผมถ้าสำหรับผมผมก็จะเป็นคนไม่คิดอะไรอยู่แล้วคือผมจะไม่ให้ค่าแบบคนแบบที่แบบเขาไม่รู้เรื่องแล้วเขาแบบมาพิมพ์อย่างเงี้ยแล้วคือแบบผมเลือกที่จะไม่สนใจดีกว่าคือ
อืม
แล้วก็แล้วแต่เขาจะคิดว่าแบบเพราะชีวิตเป็นคนละแบบอะครับคือ
น้องปล่อยผ่าน
ใช่เขาปล่อยผ่านเลย
น้องก็ หนูปล่อยผ่านปล่อยผ่านแต่ทีเนี้ยอาจจะดูที่แบบว่าเอ้ยผมไม่ได้รู้สึกอะไรแต่โกบอยเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าพอมันโดนบ่อยๆเข้าอ่ะมันกระทบกระเทือนจิตใจอ่ะ
ใช่ครับ
น้าหนูเลยติดต่อโกบอยมาไงเขาก็เลยพยายามตัดไฟแต่ต้นลมเขาก็เลยขอคำแนะนำจากโกบอยมาวันนี้โกบอยก็จะมาขอคุยกับเอ่อ เอฟ ซี ของน้องเขาหรือคนที่มาดูแล้วเข้ามาดูโดยที่ว่าโกบอยเชื่อได้ว่าถ้าเป็น เอฟ ซี จริงๆนะครับเขาคงจะไม่ทำกันแบบนี้เอาตรงๆแต่ว่าคนที่ผ่านเข้ามาหรือว่าจะเป็นวัยรุ่นที่อาจจะเล่นเกมแพ้เจ้ากอล์ฟ แล้วก็มีการบูลลี่เกิดขึ้นผมมองว่าคุณไม่รู้จักค่าของคนอ่ะผมมองว่า
ใช่
คุณคุณกำลังกำลังดูถูกคนคนหนึ่งที่เขา เขามีความมุ่งมั่นแล้วก็เขาก็ไม่ไปทำอะไรคุณดูตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสักครู่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตคุยหน่อยอันนี้ของน้าเราใช่ไหมเดี๋ยวนะอันไหนของน้าเราลูกที่
ด้านบนด้านบน
โอเคมีบุคคลท่านหนึ่งครับคุณอ่านว่าวสันต์เหรอคุณวสันต์ลังลาดนะครับก็คือผมว่าเขายังเด็กอยู่นะแต่เขาพูดพูดคำไม่ดีอ่ะเขาก็คอมเมนต์มาขอโทษนะขอโทษที่อ่านนะลูกนะ
ครับครับผม
โถไอ้ด้วน stream เกมเพื่อไอ้นี่คือในมุมโกบอยอ่ะขนาดเขาไม่ใช่ญาติโกบอยนะโกบอยก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่โอเคคุณวสันต์ลังลาดครับระหว่างที่ on อยู่นะครับก็คือผมให้เวลาเจ็ดวันนะครับให้เวลาว่าคุณน้องๆว่าวสันต์อีกเจ็ดวันถ้ายังไม่ทำคลิปมาติดต่อมาขอโทษโกบอยเชื่อได้ว่าน้องก็อาจจะมือลั่นและรีบพิมพ์นะครับแต่ว่าถ้าภายในเจ็ดวันนี้น้องยังไม่มีคลิปมาขอโทษหรือติดต่อน้องก๊อฟหรือติดต่อน้ารันเอ่อโกบอยขออนุญาตปรึกษากับทนายเนาะอะไรที่ผม จะช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็ค่าใช้จ่ายของทนายเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นคน support แล้วผมเชื่อได้ว่าถ้าผมบอกเคสนี้ออกไปเนี่ยผมว่ามีทนายหลายคนที่เขาอยากจะช่วยเหลือน้องก๊อฟนะฮะขอให้น้องวสันต์คือโกบอยมองว่าอย่าทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ทำคลิปออกมาขอโทษนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาแล้วก็แท็กแล้วก็ส่งมาให้น้องก๊อฟแล้วโกบอยก็จะถือว่าเรื่องนี้คือเราให้อภัยกันนะครับน้องวสันต์ลังราช ก็ได้ไม่ต้องนาน
<laughs>
เออบอกโกบอยชวน
ชวนชวนไปไปดูหนัง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนาราน
คุยเลย
ครับ
โกบอยโกบอยโกบอยคือว่าอย่างนี้วันที่สี่อะครับมันจะมีรอบสื่อเขาเชิญให้ไปดูหนังเกี่ยวกับสตรีมมิ่งเกมพวกการ
ครับผม ครับ
up rank พวกอะไรประมาณเนี้ยเป็นหนังของกันตนาฉายรอบสื่อที่พารากอนวันที่สี่ตอนหกโมงเย็น
อ๋อออนไลน์เนชั่นเหรอครับ
เออ โดยเฉพาะ พับ จี Mobile เขาเป็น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 หลักอยู่ใช่ป่ะ พับ จี ก็จะเสื้อตัวเนี้ยใช่ป่ะล่ะก็เลยว่าถ้าสนใจอ่ะโกบอยจะเชิญไปงานไปในนามโกบอยไปโกบอยก็ไปดูหนังกัน
ครับ อืมก็น้องอยากไปก็ก็ไม่เป็นไรครับให้น้องไปได้ครับ
อ๋ออยากมาก็มาได้ใช่ป่ะล่ะ
ใช่ถ้าก๊อฟอยากไปก็ให้ไปได้ครับ
อ๋อก๊อฟอยากไปล่ะ
ได้
อยากไปป่ะไปจะได้ไปรู้จักพวกสตรีมมิ่งต่างๆอะไรประมาณเนี้ย
ได้
ไปรู้จักเขาไปอะไรเงี้ยใช่ป่ะเอาตาไปไหม
ได้ก็ตาก็ได้
นะตาไปกับกับก๊อฟ
จากเข้าไป
คือเรื่องหลักหลักใหญ่แล้วไม่ได้อะไรเลยก็คืออยากให้อยากให้เขาเขาไปรู้จักกับพวกสตรีมมิ่งอะไรต่างๆอ่ะเผื่อไว้อนาคตใช่ป่ะล่ะ
อืม อืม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 ครับผมครับ
ได้
แค่นั้นเองเออ
ผม ได้ครับได้ครับ
นะ
ก็ถ้าน้องอยากไปให้ให้อนุญาตเลยครับโกบอยมารับได้เลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวโกบอยประสานประสานประสานเอารถตู้ มารับ ตอนนี้ฮะก็จะพาพาคุณก๊อฟไปดูเกมนะครับดูหนังนะฮะเรื่องเรื่องอะไรนะรู้ป่ะ
อัพแรง
Up Rank แล้วทีนี้ที่คุณจะนั่งเนี่ยผมจะให้คุณนั่งโซน โซน วี ไอ พี เลยนะ ดูหนังครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไม่เคยไม่เคยเข้าโรงครับ
ไม่เคยเข้าโรงหนังคุณยังไม่เคยเข้าโรงหนังเลยเหรอ ยังไม่เคยเข้าโรงหนังเลยเหรอ
ใช่ครับผมยังไม่เคยเข้าโรงหนัง
เกิดอะไรขึ้น จริงอ่ะ
ครับ
จริงครับไม่เคย
นี่คือครั้งแรกเหรอ
ไม่เคยเลยเนี่ย
ใช่
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมโรงหนัง
ก็นิดนึงครับผมตื่นเต้นนิดนึงใหญ่ครับผม
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม วันนี้วันนี้ที่เราเห็นเห็นมีมีพวกพวก อ่า
ดารา
ดาราพวกนักแคสเกมเนี่ยเยอะไหม
ครับผม เยอะครับผม
เหรอเห็นบอกว่าวันนี้มีคนมาขอถ่ายรูปคุณด้วย
ครับ
เฮ้ยคุณนี่ไม่ธรรมดานะ
<chuckles>
ดังใหญ่แล้วนะ
ครับผม
วันนี้วันนี้พาใครมาบ้าง
วันนี้ก็เป็นคุณตากับคุณแม่ครับ
พาคุณตาคุณแม่มาเออวันก่อนเนี่ยที่เราสัมภาษณ์กันที่โกบอยคุยกับน้องอ่ะ
ครับผม ครับผม
ลืมไปเลยกำลังอินกับคุณมากก็เลยลืมไปว่าเฮ้ยวันที่คุณโดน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 สายไฟแรงสูงลืมถามว่าแล้วการไฟฟ้าเขาช่วยเหลืออะไรคุณบ้างไหม
ครับ ก็ช่วยเหลือรับรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเรื่องค่า
ค่ารักษา
ค่าค่ารักษาพยาบาลครับ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเขาก็รักษาใช่ไหม
รักษา
รักษาครับ
เยียวยาก้อนแรกเขาให้คุณเท่าไหร่
สามล้านครับเวลาก็แรกสามล้าน
สามล้านเลยเหรอ การไฟฟ้าเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้เขาก็รับผิดชอบดีนะคุณตาโอเคไหมอะหลานหลานได้ค่าเยียวยาครั้งแรกสามล้าน
ครับ
ผมโอเคไอ้ได้เงินเดือน
อืม
ไอ้เดือนละสองหมื่นเจ็ด
อ๋อนี่คุณได้เงินเดือนด้วยเหรอแล้วเงินเดือนเงินเดือนฮะ
ใช่ เงินเดือนตลอดชีพ
ตลอดชีพเขา
อ๋อนั่นหมายถึงว่า สามล้านนี่ให้ไปแล้วการไฟฟ้าให้สามล้านไปแล้ว
ก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งแล้วก็คือมีเงินเดือนให้อีก ไอ้ตรงเนี้ยหวังหวังเราหวังเนาะอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงใช่ไหมอย่างน้อยๆก็คือได้ตลอดชีพเออคุณตาโอเคไหม
โอเคครับโอเคที่เงินเดือนตัวเนี้ย
ไม่ติดใจอะไรเลย
ไม่ไม่ผิดแล้วครับ
เออแล้วน้องก๊อฟอะครับ
ครับไม่ก็โอเคครับผม
โอเคเดี๋ยวดูหนังให้จบ
ครับผม
แล้วก็มามาสรุปกันอีกทีนะ
ครับ
ตื่นเต้นนะ
ครับผม
หายตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวโอเค
เกิดเหตุการณ์ใหญ่ในวงการเกมที่มีกลุ่มรับจ้างปั๊มแรงทำให้วงการเกมต้องสั่นสะเทือนถึงกับมีการแบน ไอ ดี นับแสน
ถ้ามีคนจ้างมึงปั๊มแรง มึงทำปะ
เอาดิพี่แค่เล่นเกมแล้วยังได้ตังค์อีกโคตรคุ้มอ่ะ
กูขอดูก่อนว่ามึงเก่งจริงหรือเปล่า
ปั๊มแรงแม่งผิดนะเว้ย
กฎหมายหรือว่า
ผิดกฎเกมไหมพี่ มันไม่ดีไม่ใช่
ต้องให้คำตอบกูวันนี้ก็ได้ กลับไปคิดด้วย
ปั๊มแรงนี่ต้องทำไงพี่
รีบฟาร์มรีบฆ่าคนมาเอาแต้มคิวก็ใช่ปะ
ถ้ามึงรู้ว่าตอนไหนไม่ชนะให้รีบเริ่มตามใหม่ทันทีเลย โดยปกติลูกค้าของเราคือคนที่อยากในแรงสูงๆแม่งจะติดต่อเข้ามาในเพจเราเว้ย เรามีสี่คนเล่นเดือนหนึ่งได้คนละห้าหมื่นถูกไหมมึงคิดดูถ้าเกิดเรามีห้าสิบคนเนี่ยได้เดือนเท่าไหร่
ถ้าเราส่งงานลูกค้าจนครบหมดแล้วเราจะหาลูกค้าจากไหนเพิ่ม
สิ่งที่เขาได้จากเราอ่ะมันไม่ใช่แค่แรงแต่มันคือการที่ทำให้เขาได้สัมผัสตำแหน่งที่มันสูงกว่าจุดที่เขาควรจะอยู่ แล้วคนเราพอมันได้ขึ้นที่สูงเมื่อไหร่ไม่มีใครอยากลงต่ำหรอก
เอาแรงคอนภายในสี่วันไหวปะ
ถ้ามันจ่ายสองเท่าไหวรับมาเลย
พี่มียังทำไม่ทันเลยพี่
มันต้องเสร็จ
บรรยากาศทำงานตอนนี้มันไม่สนุกเลยเนาะ
แล้วถ้ามึงเห็นแก่ตัวแบบนี้ต่อไปอ่ะพวกเราแม่งเจ๊งแน่เลย
สองแสนพี่หายผมได้ไหม
กูหาให้มึงได้ แต่มึงมีปัญญาทำหรือเปล่า กูไม่สนหรอกมึงเอาเงินไปทำอะไรมึงเอามาคืนกูให้ครบก็บอก
โหมันไม่หยุดง่ายๆหรอกยูก็รู้แล้วนี่ว่ามันเป็นคนยังไง
มึงจะไปไหน
ไม่ต้องเสือกไอ้สัสมึงเห็นไหมมันทำเหี้ยอะไรลงไป
ถ้ามึงไม่จ่ายมึงรู้ใช่ปะว่ามันจะเป็นไง
มึงจ้างได้ กูก็จ้างได้ว่ะ
เซียนติครับนะนักพากย์ผู้บรรยายกีฬา e-สปอร์ตครับบอกเลยว่าเรื่องนี้ถ้าคุณอยู่ในวงการเกมหรือไม่ได้อยู่ในวงการเกมก็ตามสะใจมากๆบอกเลยว่ารอมานานแล้วกับคนกล้าเล่นเรื่องพวกนี้มันสะจิตสะใจต้องดูถ้าไม่ดูอย่าบอกว่าเป็นคนรักเกมแค่นี้แค่นี้เลยผมมองว่าระดับโลกเรื่องนี้ไปถึงระดับนั้นได้จริงๆโคตรผมบอกเลยนะไอ้เสียค่าตั๋วดูหนังฝรั่งได้เรื่องนี้แม่งคุ้มยิ่งกว่า
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม มิติมัน deep นะเอาจริงผมเป็นคนดูหนังแล้วผมค่อนข้างจะซีเรียสกับความเห็นที่จะให้ไปแบบว่าไม่อยากพูดแค่ว่าสนุกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าหนังมัน revolutionary เหรอเรียกว่าอะไรแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นหนังทำแบบนี้ออกมา
สวัสดีค่ะ ทอฟฟี่นะคะจากเพจทอฟฟี่ประตูส้มคอมค่ะ จะเรียกว่าเป็นหนังแนวแนวที่เราไม่ได้ดูแนวเนี้ยมานานมาก แต่ว่ามันเป็นหนังที่ดีอย่างนี้ดีกว่าเราใช้คำว่ามันเป็นหนังที่ดี มันก็มีหักมุมไปหักมุมมา แต่ละคนก็จะมีปมของแต่ละคน ซึ่งปมทุกๆอย่างมันก็อยู่ที่ตัวคนเดียว เพราะฉะนั้น The Up Rank นะคะ ใครอยากมาดูต้องมาดูปั๊มแรงกันหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ตอมค่ะ
เบบี้ค่ะ
โอ้โหต้องบอกก่อนว่าระหว่างเรื่องคือตื่นเต้นมาก เหมือนนั่งลงไปเล่นกับเขาหนูงงมากแบบว่าโอ้โหนั่งไปแล้วคือเขาตื่นเต้นเราแบบเฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่างเงี้ย
ก็แบบว่าใจเย็นๆนะเพื่อน ก็แบบมีหลากหลายอารมณ์เนาะเมื่อกี้นี้ก็แบบตื่นเต้นด้วยลุ้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลุ้นไปกับหนังว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าฉันต้องบอกว่าช็อตดราม่าก็คือไปสุดมากเลยนะคะสุดท้ายแล้วมันจะมีเออเขาเรียกว่าอะไรจุดจุดหนึ่งที่มันทำให้เหมือนเป็น turning point ของเรื่องนะคะ ก็อยากให้ลองมาดูกันค่ะ
เราจะไม่ spoil ไปมากกว่านี้ ถ้าทุกคนรู้ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมมารอชมกันนะคะ มาดูกันด้วยนะ
ได้ค่ะ The Up Rank อาชญาเกมนะคะ
จะบอกว่ามันเป็นหนังที่สอนอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับคนไทยเอาจริงเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่มากเขาเรียกว่าก่อนจะดูอ่ะหนึ่งเลยคุณต้องตั้งใจจะมาดู เพราะว่าคุณต้องรู้เรื่องนี้จริง ๆ ว่าสิ่งที่เขาพูดในแต่ละอย่างมันคืออะไรสองธีมเรื่องนี้คือมันดีมาก แล้วก็สามเพลงคือเพลงดี แต่เนื้อเรื่องเนี่ยบอกเลยค่ะว่าต้องมาดูเองเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบมันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนมันมีความแบบทั้งดราม่ากึ่งขำกึ่งตลกมีการเล่นแบบซับซ้อนใครนะคะ ที่อยากสนับสนุนหนังไทยบอกเลยว่านานๆที่ที่จะแบบว่าเราจะเจอหนังแนวๆนี้มันเป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเลย
ตัวส่วนตัวรู้สึกว่าในฐานะเราที่เล่นเกม และเราเป็นยูทูบเบอร์สายเกมด้วย เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ ได้ทำให้คนที่เล่นเกมอยู่ครับ เกิดแรงบันดาลใจ เกิด inspiration และความรู้สึกว่าเฮ้ยมันวงการเกมมันเริ่มเติบโตขึ้น
ครับ
ครับ แล้วก็การเข้าถึงตัวเกมเนี่ยมากขึ้นในสังคม การที่มันมีหนังแบบนี้ขึ้นมาเยอะๆครับ มันก็ทำให้เราปลดล็อกอาความเข้าใจของผู้ปกครองได้ ว่าเกมต่อจากนี้ไปอ่ะมันจะกลายเป็นหนึ่งในอาชีพ เหมือนหมอเหมือนพยาบาลเหมือนนึกออกไหมฮะ ทุกวันนี้ผมจะบอกนะว่าเด็กอ่ะหนึ่งในห้าอาชีพที่เขาสนใจที่สุดอ่ะคือเกมครับจะบอกให้ ไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลไม่ใช่ทหารนะครับ
ก๊อฟ
ครับผม
สนุกไหม
ก็สนุกครับผมสนุกและดีใจด้วยครับผมที่วันนี้มาดูหนังครั้งแรกครับ
ครับ
ก็อยากขอบคุณพี่โกบอยครับผมที่พามาดูหนังครั้งแรกของชีวิตเลยครับผม
เป็นหนังคือคือเพิ่งรู้เพิ่งรู้มันลงหนังเข้าไปลงหนังเมื่อกี้นี่เอง
ครับผม
คุณแม่บอกว่าคุณแม่คุณตาบอกว่านี่เป็นหนังเป็นการครั้งแรกที่เขาเข้ามาในโรงภาพยนตร์เข้าไปรู้สึกยังไงมั่งเข้าเข้ามามาที่เนี่ยครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็ดีใจครับผม
ครับแล้วได้เจอใครบ้างไหมได้เจอคนที่เรารู้จักเราอะไรบ้างไหม
ก็ได้เจอเหล่าสตรีมเมอร์หลาย ๆ คนครับผมแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์หลายคนครับผมหลายท่านเลยครับผม
มีใครที่เป็นเขาเรียกอะไรนะมีใครที่เราเป็นไอดอลของเราไหมในสมัยในยุคสมัยเนี้ย
ตอนนี้ก็มีพวกเหล่ายูทูบเบอร์หลาย ๆ คนครับผมแต่ก็อาจจะบางคนก็ไม่ได้มาครับผมก็ที่มีอยู่ตอนนี้คือพี่เอ็ดวินครับผม
พี บี เอส วี
เอ็ดวินครับผมที่เป็นหัวหน้าสังกัด Attack All Around ครับผม
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้โกบอยถามหน่อยวันนี้ดูหนังครั้งแรกในชีวิตเข้าโรงหนังครั้งแรกในชีวิตและหนังเรื่องแรกในชีวิตคือ The Up Rank อาชญาเกมนะที่คุณดูอยู่ได้อะไรจากหนังเรื่องนี้บ้าง
ก็เราทำทำให้เรารู้ว่าการเล่นเกมมันก็มีข้อดีข้อเสียหลาย ๆ อย่างครับผมแล้วก็ทำให้เรารับรู้ถึงการเล่นเกมแล้วก็การโกงของเกมอะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับ
แล้วมันเอานำไปปรับใช้กับชีวิตเราได้ยังไงบ้างเนาะ
ก็เราก็เลือกที่เราเราดูไปแล้วเราเอาไปปรับเป็นความคิดเราได้ครับผมแล้วก็ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็ควรหลบหลีกหรือว่าอะไรสักอย่างครับผม
ครับเชิญชวนกับ เอฟ ซี หรือทุกคนที่ยังไม่ได้มาดูหนังเรื่องนี้แล้วเชิญให้เขามาดูหน่อยว่าเขาจะได้อะไรจากหนังเรื่องนี้อ่ะ
ก็สำหรับคนที่เล่นเกมอยู่ด้วยแล้วนะครับผมใครที่เล่นเกมอยู่แล้วอะถ้ามาดูหนังเรื่องนี้ก็จะทำให้รู้สึกดีมากยิ่งขึ้นครับผมก็จะทำให้รู้ถึงเรื่องหลาย ๆ อย่างกับหนังเรื่องนี้ครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูรับชมกันนะครับผม
อ่ะโอเคครับก็คลิปนี้ปิดอย่างสมบูรณ์นะผมได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์น้องนะครับแล้วก็ได้ได้คุยชีวิตเขาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือได้มีโอกาสพาเขามาดูหนังครั้งแรกในชีวิตก็รู้สึก happy รู้สึกว่าน้องก๊อฟเป็นเด็กที่กตัญญูด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็พาคุณพ่อเอ่อคุณคุณตากับคุณแม่มานะครับแล้วก็พรุ่งนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวต้องไปขอนแก่นด้วยก็ขอให้งานน้องเยอะๆยังไงก็ใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็ทั้งเราเราทั้งสองช่องนะครับใครที่ชอบเล่นเกมหรือไปคอมเมนต์สร้างแรงบันดาลใจหรือไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องหน่อยวันนี้โกบอยคัทลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามโกบอยกับน้องก๊อฟลาไปก่อนครับสวัสดีครับ